คำว่าพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเซอร์ไพรส์แฟนสาว แต่สุดท้ายไปไม่ถึงจุดหมาย รถพ่วงเด็ดชีพไประหว่างทาง แต่สิ่งที่ทำเอาคนดูน้ำตาไหล ก็คงจะเป็นช็อตที่พี่ๆกู้ภัย เจอทรัพย์สินของเขาที่เป็นเงินสดกว่า แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เก็บตังค์แต่งงานก็ไม่รู้ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท โอเคเก็บเลยเก็บเลย
พร้อมโน้ตกระดาษ เราจะสู้ด้วยกันนะเมียจ๋า เป็นข้อความสั้นๆ แต่แทนใจเขาทุกอย่าง เหมือนทุกสิ่งที่เขาทำมา มันสำเร็จแล้ว เพียงแต่มันยังไม่ถึงมือคนที่เขารัก สุดจะบรรยายในความรักที่เขามีต่อแฟนสาวของเขาเลย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแถวอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครอยุธยา ในช่วงกลางคืน ทำเอาชาวเน็ตแห่บอก ระหว่างที่แฟนสาวของเขานอนหลับอยู่ จะรู้ไหมว่ามีคนกำลังทำเพื่อเธอขนาดนี้ ว่าแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เธอคงเสียใจน่าดูถ้าได้มาเห็นข้อความนี้ งานนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้จากไปอย่างสุดซึ้งด้วยค่ะ นี่แหละคำว่าไม่มีใครรู้ว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงวันไหน วันนี้ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ดูแลคนรักให้ดีที่สุด เพราะคำว่าวันพรุ่งนี้อาจไม่มีอยู่จริง มันเห็นได้ชัดเจน บางก็บอกว่าดูข่าวนี้แล้ว ทั้งเศร้า ทั้งสงสาร ทั้งคนจากไปและคนที่รอคอยอยู่ที่บ้าน หวังว่าจะได้เจอหน้ากัน หอบเงินหอบความหวังไปหา แต่กลับมาพบจุดจบแบบนี้ จากนี้คงต้องใช้ชีวิตอย่าง